สวัสดีค่ะ ดิฉันธนกฤต หน่อแก้ว หรือบิ๊กกี้ คนรุ่นใหม่คือกลุ่มคนที่เกิดใน Gen Z และ Gen Alpha Gen Z คือกลุ่มคนที่เกิดในปี พ.ศ. 2541 จนถึงปี พ.ศ. 2565 กลุ่มคน Gen Z นี้คือกลุ่มคนที่กำลังเติบโตพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างมากมาย ที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีต่างๆ อย่างได้ทันสมัยทันเหตุการณ์ กลุ่มคน Gen Alpha คือกลุ่มคนที่เกิดในปี พ.ศ. 2566 เป็นต้นไป หรือง่ายๆ คือคนที่เกิดใน Gen Alpha นี้จะเกิดในช่วงทศวรรษที่ 21 ถือว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างเต็มรูปแบบ ใสสะอาดคืออะไร ถ้าบิ๊กสามารถเปรียบคนรุ่นใหม่ใสสะอาดนะคะได้บิ๊กจะเปรียบคนรุ่นใหม่เปรียบเสมือนผ้าดิบผ้าขาวบาง ผ้าที่ขาวสะอาดไร้ตำหนิเหมือนเด็กคนหนึ่งกำลังมองอนาคตตัวเอง มองอนาคตไปสู่จุดมุ่งหมายของตนเอง การรักชาติด้วยสมองนะคะ อาจจะมองในหลายด้านได้หลาย ๆ แบบ เช่น การสร้างสรรค์นวัตกรรมและเทคโนโลยี การคิดค้นและพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่ช่วยวิธีแก้ปัญหาของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในด้านเกษตรกรรม พลังงาน สาธารณสุข หรือการคมนาคมล้วนเป็นการแสดงออกถึงความรักชาติด้วยสมองอย่างที่แท้จริง เพราะมันช่วย ยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในชาติ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศวิถีโลกได้นั่นเองค่ะ การพัฒนาด้านการศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ การลงทุนด้านการศึกษา การพัฒนาศักยภาพของคนในชาติ เพื่อให้มีทักษะและความรู้ให้สามารถทันสมัยทันเหตุการณ์ เป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ การสามารถสนับสนุนให้คนไทยให้เข้าถึงการศึกษาที่ดี และมีโอกาสพัฒนาตนเอง ก็เป็นแบบอย่างในการรักชาติด้วยสมองอีกแบบหนึ่งค่ะ ในหลาย ๆ ด้านนี้นะคะบิ๊กอยากจะบอกว่าการรักชาติด้วยสมองนั้นเป็นจิตสำนึกของเราเอง หรือเป็นความคิดของเรา เราไม่โดนครอบงำอย่างใคร แต่มันคือรากฐานที่เราได้เรียนรู้ในโซเชียล ได้เรียนรู้ต่างๆ ที่ทันสมัยได้ทันเหตุการณ์ในทุกๆวันนี้ค่ะ ในวันนี้นะคะนายธนกฤต หน่อแก้วหรือบิ๊กเองค่ะบิ๊กขอขอบคุณในวันนี้ที่บิ๊กได้มาแสดงความคิดเห็นกับหัวข้อคนรุ่นใหม่ใสสะอาดรักชาติด้วยสมอง ขอขอบพระคุณและขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ